ขอเสียงชาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่แสนไกล ที่แห่งนั้นเรามีกัน เธอกับใจของฉันดวงนี้เอาไว้ มอบให้ใครสักคนที่ฟ้ากำหนด มาคู่กัน ฉันมีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้ ที่ยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ จะไปหาของที่ไม่รู้เธออยู่ไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร ยอมพบแต่เธอคนเดียวไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ด้วยตัวเองสักครั้ง ต้องเหน็บหนาวกาย เท่าไร เธออดทนดูแลรักษาหัวใจ เก็บเอาไว้ในวันที่ฟ้ากำหนด มาคู่กัน แต่ฉันมีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้ที่ยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้
ข้างหลังสวัสดีครับ
จะไปหาของที่ไม่รู้เธออยู่ไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแต่เธอคนเดียว
อย่าเบียดมานะครับเราร่วมกันหน่อยดีกว่า
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ด้วยตัวเองสักครั้ง
ขอด้วยนะครับ
แค่ไหนจะตามหาเธอ คนนั้นคนนั้นคือฉัน จากนี้ ไป หาของที่ไม่รู้เธออยู่ไหน เดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแต่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัสให้ใจได้ รักแท้ด้วยตัวเอง จะไปหาก็เพียงให้รู้ว่าเธออยู่ไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไหร่ จะรอพบกับเธอ ไม่ว่าจะ ได้มีโอกาส แม้จะยังเล็กสักแค่ไหน จากไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 มาแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
สวัสดีครับผมแต๊บครับ
สวัสดีครับผมว่านครับ สวัสดีครับรอนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนัททิวครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สุดยอดมาก
เอางี้ นิดนึงคือเราจะมีเขาเรียกว่าเวลาเราไปที่ไหนเนี่ย
ใช่
เขาเรียกว่านาทีทอง
อ่ะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ย ถ้าจะให้นาทีทองเนี่ยคือนาทีทองเนี่ยเป็นเวลาที่เราจะจับมือกันแป๊บหนึ่ง
โอเค
แป๊บหนึ่งนะแต่ อย่าเพิ่งเบียดกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะพร้อมไหม
ว่า
พร้อมไหมอย่าเบียดกันนะ 1 2 3
มา สวัสดีครับ
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
อย่าเบียดกันนะระวัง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 
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
มา ระวังอันตรายนะ
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
ตายแล้ว
อย่าเบียดกัน
ตายแล้ว
อย่าเบียดกัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วครับตาย
อย่าเบียดกัน โอเค5 4 3 2 1
โอเค
ระวังระวังนะ
หมดเวลา
โอเค
อันตรายนะ
โอเค
หมดเวลาแล้ว พอกรุบกริบ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
พอกรุบกริบพอกรุบกริบ
พอก่อนระวังเบียดนะครับระวัง
เดี๋ยว ให้รอนยืนอยู่ฝั่งนี้เลยนะให้รอนยืนอยู่ฝั่งนี้รอนยืนอยู่ฝั่งนี้
พอกรุบกริบนะฮะ วันนี้เนี่ยแต่ พวกเราวันทูทีโซนะฮะ
จ้า
ออกซิงเกิลแรกมาคือเพลงสักครั้งแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาร้องแค่เพลงเดียว
ใช่